ชีวิตที่มันไม่มีหลักประกันอะไรแน่นอนฉันเห็นทุกอย่างเป็นไปง่ายได้ กับสิ่งหนึ่งเป็นความโชคดีที่มีเธอมาเดินข้างกายเป็นการพิสูจน์ด้วยเวลาที่ยาวไกลวันดีๆก็ไม่ห่างวันที่ทุกข์ก็ยังอยู่
ไม่เดินช้าอย่างวะ
จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีเธอ
ครับก็ถือว่าเป็นคู่บ่าวสาวที่ทั้งสวยและหล่อนะครับ
ฉลองมงคลสมรสนะฮะของคู่บ่าวสาวนะครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะ
ท่านคณบดีก็ได้อวยพร คู่บ่าวสาวแล้วก็ได้ให้ข้อคิดต่างๆนะฮะสำหรับบ่าวสาวในการใช้ชีวิตคู่มาพอสมควรดร.นครเป็นผู้ที่มีความอดทนอย่างสูงนะฮะ เชื่อฟัง คำปรึกษาทุกอย่างนะฮะที่ผมมอบให้นะครับผมคิดว่า บุคลิกเหล่านี้นะฮะน่าจะช่วยให้ดร.นครครองคู่อย่าง มีความสุขนะฮะในการที่จะรับฟังคำปรึกษาของ ภรรยานะฮะคือคุณติกล้วยนะครับซึ่งนครเป็นคนที่ไม่เคยโกรธใครเลยนะครับมีอารมณ์ดีตลอดเวลานะฮะซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากนะฮะในการครองคู่นะครับ ในโอกาสที่เป็นมงคลวันนี้นะฮะผมก็ขอ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ ใช่ ใช่
ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอพลมากๆนะครับ มาทางฝ่ายเจ้าสาวกันบ้าง
เจอกันครั้งแรกนี่รู้สึกว่าจะเป็น ช่วงที่ กำลังรู้สึกว่าเพิ่งมาจากฟินแลนด์ว่าเพิ่งกลับจากทำงานที่ฟินแลนด์นะครับ แล้วเขามาขาย
อ่ะ ขาย
มาคือเพื่อนจะกลับเมืองไทยเนี่ยขายวิทยุให้ผมประมาณสัก5
ของ
เหรียญมั้ง คือ
อ๋อ
คือค่อนข้างที่จะ เราก็น้องใหม่ไปครับก็มาขายเลยขายให้เพื่อนใช่ไหมแต่แล้วก็ เหมือนกับเจ๊แกค่อนข้างที่จะแบบว่าลุยๆแบบว่าครับผม
เจ๊นะครับเจ๊ อ๋อเป็นเจ๊เลยนี่เจอกันครั้งแรกก็เจ๊แล้วอ่ะคุณคงจะคิดภาพออกว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค ครับ ครับก็ดูลุยๆดีนะครับ
โอเคคือภาพสรุปให้ฟังว่าภาพลักษณ์ครั้งแรกเนี่ยประมาณว่าเจอแม่ค้าขายของเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นเลย
ถูกไหม นะครับ อ่ะถามเจ้าสาวบ้างตั้งใจจะขายเขาจริงหรือว่าต้องการจะบอกอะไรไหม แหมตั้งใจจะมาขายอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากับคนนี้เท่านั้น
อ๋อไม่ครั้งแรกจะเอาเงินอย่างเดียว <laughs> ตั้งใจจะขายอย่างเดียวค่ะคือไม่ได้อะไรมาก
ได้เลยครับ ว่าจีบกันยังไงครับ
ก็ จีบกันก็อาศัยความสนิทเนาะ ไปเที่ยว เป็นคณะเลยเป็นคณะใหญ่นะครับก็ได้เรียนรู้นิสัยกันตั้งแต่ตอนไปเที่ยวลาสเวกัสกับซานฟราน
อ๋อ ไปเที่ยวลาสเวกัส
ใช้ เวลาในการทำวิจัยแอบไปเรื่องเกือบ2 อาทิตย์นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนตกลงไปทำวิจัยหรือไปเที่ยว
ประมาณนั้นกับพี่
ไป <laughs> ผมเริ่มงง
ๆช่วงปีใหม่ช่วงหยุดยาวอะครับ
อ๋อช่วงหยุดยาว
ก็ แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดไทยใช่ไหมชวนไป ทำบุญ
เหมือนจะไม่ค่อยแน่ใจในข้อมูลนิดนึงต้องเช็คตลอด
ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
นะครับ
ก็อาศัยรู้สึกว่าจะ รักแท้แพ้ใกล้ชิดนะ
โอ
ประมาณนั้น้
รักแท้ใครใกล้ชิดขอเสียงปรบมือให้คำคำนี้หน่อย รักแท้ใครใกล้ชิดนะครับแสดงว่า ตอนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเพื่อนกันก่อนถูกไหมครับแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆก็เลยมีความผูกพันกันเกิดขึ้น ใช่ไหมครับทีนี้ถามว่าประทับใจอะไรกันดีกว่าให้ตีกล้วยตอบก่อนบ้างประทับใจอะไรในตัวนครบ้างครับ
ของ น้าเป็นคนที่อันแรกเลยอัธยาศัยดีมากอ่อนน้อมถ่อมตนกับคน เรียกว่าถ้าก็อย่างที่อาจารย์มงคลบอกค่ะคือน้าจะเป็นคนที่ถ้าหนูไม่เคยเห็นน้าโกรธถ้าจะไม่เคยเห็นน้าโกรธเลยแล้วคนที่ใจเย็นสุดๆขณะที่หนูเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อน คิดง่ายเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าได้คนแบบเนี้ย ก็น่าจะมีความสุขดีช่วยมากันแบบว่า balance กันนะคะ
อ๋อแล้วก็อ๋อไม่เคยเห็นเขาโกรธเลยใช่ป่ะครับ
ยังไม่เคยเห็นโกรธมีก็แบบโกรธงอนๆแต่ก็ไม่ถือว่าร้ายแรงค่ะ
อ๋อ อ๋อมีงอน อ๋อโหถือว่านะมีความอดทนสูงนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ทีนี้นครบ้างนะครับว่าประทับใจอะไรในตัวตีกล้วยครับ
ครับก็ติกด้วยเป็นคนตรงๆนะครับจริงใจอะไรเงี้ยไม่พอใจก็ซัดเลย
ซัดเลยแล้วเราทำไงอ่ะซัดเลยนี่แปลว่าอะไรครับซัดด้วยกำลังหรือซัดด้วยอารมณ์
ก็ ด้วย
หรือว่า
อะไรครับพูด ด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ความรักมาก็ประมาณเนี่ยรู้จักกันมาประมาณ4
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ปีนะครับก็ เสมอต้นเสมอปลายเป็นคนยังไงก็อย่างนั้นเนาะจริงใจ นะครับก็เลยแล้วอยู่ด้วยก็มีความสุขดีนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่ผมเรียนเคมีเริ่มเรียนเคมีครั้งแรกเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าเคมีเนี่ยเราชอบหรือเปล่า นะครับแต่อยู่ไปทำแลบไปก็อยู่กับมันได้ตอนนั้นก็คุยกับสารเคมีบ้าง
คุยกับสารเคมีโอ้ เคนะครับไม่ธรรมดา
ก็อยู่กับมันได้อยู่ได้แล้วก็ เริ่มชอบประมาณนั้นนะครับ นะแต่กำไรก็เหมือนกันนะครับเป็น
ว่าตอนนี้ไม่ต้องคุยกับสารเคมีแล้วล่ะผมว่าคือคุยกับเขาเถอะ นะครับถือว่าวันนี้ก็ทั้งคู่ก็ได้ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่คิดว่าทั้งคู่น่าจะมีความสุขมากๆนะครับทีนี้สุดท้ายแล้วครับอยากจะเนื่องในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะนะครับก็อยากจะให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวครับได้ใช้เวทีวันนี้ ได้พูดบอกความรู้สึกให้กับ ฝ่ายซึ่งกันและกันนะครับว่ามีอะไรอยากจะบอกอยากจะสัญญาไหมหรืออยากจะกล่าวอะไรให้กับ เจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวของเราคู่ของเราเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการที่แสดงให้เห็นว่าเราทั้งคู่เนี่ยจะรักกันยาวนานนะครับขอเชิญ
ครับ ก็สัญญาว่าเราควรจะต้องมี ทายาทเนาะที่
ผมว่าพูดตรงนี้สำคัญมาก
นะครัว มารับนคร นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปีหน้าปีนี้แล้วแต่ นะครับไม่อยากจะ ครับ
โอเคครับชัดเจนนะครับเจ้าบ่าวของเราชัดเจนอ่ะโอเคเชิญเจ้าสาวครับ มีอะไรจะบอกเจ้าบ่าวก่อนมีอะไรจะขอบคุณแขกไหมครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ผม วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างสูงนะครับที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานมงคลสมรสผมในวันนี้นะครับงานนี้จะไม่สำเร็จนะครับไปได้เลยถ้าขาดญาติมิตรนะครับพี่ป้าน้าอาจากราชบุรีนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีคณะผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์นะครับสมาชิกแมทกรุ๊ปนะครับของที่เป็นสมาชิกของท่านรองศาสตราจารย์ดรมงคลสุวรรณสิงห์นิตนะครับเพื่อนนะครับที่ร่วมเรียนปริญญาโทปริญญาเอกด้วยกันแล้วก็น้องๆนะครับที่น่ารักทุกคน เพื่อนสมัยเรียนปริญญา มัธยมนะครับที่ราชบุรีด้วยกันนะครับหลายคนก็รับราชการนะครับได้ดิบได้ดีกันนะครับ เพื่อนสมัยปริญญาตรีนะครับ ที่ศิลปากรนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติฝ่ายเจ้าสาวทุกท่านนะครับผมขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายสาวเราด้วยนะครับทีนี้